ตัวอย่างที่ 51 หน้า 51 นะคะ เรายังคงอยู่ที่เรื่องของการหาสมการกราฟเส้นตรง โจทย์บอกว่าให้หาสมการเส้นตรงซึ่งตั้งฉากกับเส้นตรงเส้นนี้ ตั้งฉากกับเส้นตรงเส้นนี้นะคะ เราก็หาความชันของเส้นนี้ก่อน ความชันเส้นนี้คือ1ส่วน7ค่ะ นะคะลบ1ส่วนลบ7ก็คือ1ส่วน7งั้นเส้นที่ตั้งฉากกับเส้นนี้ความชันก็เป็นลบ7เพราะว่าเส้น ตั้งฉากคูณกันจะได้ลบ1นะคะ นักเรียนก็ไปแก้สมการเอาเองนะคะ เส้นแรก1ส่วน7เส้นที่เราต้องการ ตั้งฉากกับเส้นแรกความชันก็เป็นลบ7นะโจทย์ไม่ให้ความชันมาแต่สืบค้นเอาเอง อันที่2ค่ะ กราฟผ่านจุดตัดของ2เส้นนี้ กราฟผ่านจุดตัดของ2เส้นนี้เห็นไหมคะไม่บอกจุดที่กราฟผ่านแต่บอกว่ามันผ่านจุดตัดของ2เส้น ดังนั้นเราต้องใช้ความรู้เรื่อง การแก้ระบบสมการ ซึ่งเรียนมาตอนม.3 จะได้จุดตัดเป็น4กับลบ1เดี๋ยวค่อยไปดูนะคะว่าหาจุดตัดโดยการแก้ระบบสมการได้พิกัดเป็น4กับลบ1ได้ยังไงเอาละค่ะเพราะฉะนั้นสมการที่เราต้องการมีความชันเป็นลบ7นะคะมีความชันเป็นลบ7แล้วก็ผ่านจุดครูโทษทีลืมเขียนผ่านจุด4กับลบ1โอ้โหเปิดไม่ติดอีก ผ่านจุด4ลบ1ค่ะผ่านจุดนี้ นะคะผ่านจุด4ลบ1โอเคได้ความชันได้กราฟผ่านจุดตอบในสมการนี้ค่ะ y y ลบ y 1เท่ากับ m คูณ x ลบ x 1โอเคค่ะเพราะฉะนั้น y 1คือลบ1ค่ะ y ลบลบ1เท่ากับ m คือลบ7ลบ7คูณ x ลบ x 1ก็คือ4ไอ้วะลบลบ1ก็เป็นบวก1นะคะเอาลบ7กระจายเข้าไปก็เป็นลบ 7x บวก28ย้ายไปฝั่งนู้นให้หมดเพราะฉะนั้นคำตอบก็จะเป็น 7x บวก y ลบ27เท่ากับ0ตรงนี้คือคำตอบของข้อนี้นักเรียนจะเห็นว่าความชันคือลบ7เห็นไหมคะ ความชันคือลบ7ตามที่เราหามา โอเคนะคะสำหรับตัวอย่างที่51หน้า51ค่ะเรียบร้อยจ้ะ